ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ Paranormal Activity Reality ขนหัวลุกภาคที่ 3 เรื่องราวความหลอนของกล้องวงจรปิดในภาคที่ 3 เริ่มต้นในเดือนมีนาคมปี 2005 ก่อนที่หนูน้อยฮันเตอร์จะได้ลืมตาตื่นขึ้นมาดูโลก เคที่กับคริสตี้ก็ได้เจอม้วนเทปสมัยก่อน ม้วนเทปที่พ่อของพวกเธอได้ถ่ายเอาไว้ ม้วนเทปพวกนี้มันนานมากๆ นานจนพวกเธอเองก็คิดว่ามันหายไปแล้ว ย้อนกลับไปในปี 1988 วันที่ 3 กันยายน เราจะมาอยู่กับเดนนิสแฟนใหม่ของคุณนายจูลี่ ที่ตอนนี้กำลังถือกล้องวิดีโอถ่ายแฟนของตัวเองเตรียมเค้กวันเกิด เนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันเกิดของเคที่ลูกสาวของเธอ งานปาร์ตี้นี้ก็มีคนมาร่วมงานเยอะมากๆ ตัวละครหลักๆก็จะประกอบไปด้วยเคที่ในวัย 8 ขวบ จูลี่แม่ของเคที่กับคิตตี้ เดนิสแฟนใหม่ของจูลี่ที่เพิ่งคบกันได้แค่ไม่กี่เดือน เดนิสมีงานหลักคือการถ่ายวิดีโอไปวันๆ และคนสุดท้ายก็คือคุณยายแม่ของจูลี่ ซึ่งปัจจุบันนี้สมาชิกในครอบครัวทุกคนก็ต่างมีความสุขกันมาก ที่พวกเขาได้เห็นสาวน้อยทั้งสองคนเติบโต เดนิสเองถึงแม้ว่าจะเข้ามาอยู่ในครอบครัวนี้ได้ไม่นาน แต่ตัวของเขาก็รับรู้ได้ว่าทุกคนนั้นมีความอบอุ่นให้แก่กันมากหลายวันต่อมาหลังจบงานฉลองวันเกิด จูรี่ก็ได้พาลูกๆกับแฟนใหม่มาถ่ายรูปเก็บเอาไว้ และรูปใบนี้เองก็คือรูปถ่ายที่มันไปโผล่อยู่ในหนังภาคแรกและภาคที่ 2 ภาพถ่ายที่มันจะเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างไปตลอดกาล ฉากต่อมาตัดมายังที่เดนนิสแฟนใหม่ของจูลี่ก็ได้เปลี่ยนชั้นล่างของตัวบ้าน ให้เป็นสตูดิโอถ่ายภาพที่เขาเอาไว้ทำงานเกี่ยวกับวิดีโอ แล้วในวันนี้เองระหว่างที่เดนนิสกำลังตั้งใจตัดต่อวิดีโอ จู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากชั้นบนของตัวบ้าน พอเดนนิสถือกล้องขึ้นไปดู ปรากฏว่าเสียงที่เขาได้ยินนั้น มันก็เป็นเสียงจากตุ๊กตาเท็ดดี้ที่มันตกลงมาจากโต๊ะแล้วในจังหวะที่เดนนิสก้มตัวลงไปเก็บมันขึ้นมา จู่ๆบานประตูช่องเก็บของด้านหลัง มันก็เด้งเปิดออกมาได้เอง เดนนิสพอหันไปเห็นว่าประตูมันเปิดออกมาได้ เขาก็พยายามมุดลงไปดูว่าข้างในมันมีอะไร แต่พอก้มดูแล้วเดนนิสก็ไม่เจออะไรเลยสักอย่างนอกจากความว่างเปล่า น่าแปลกประหลาดเป็นอย่างมากที่มันเด้งออกมาได้หลายชั่วโมงต่อมาระหว่างที่เดนนิสกับจูรี่กำลังพากันไปเที่ยวดาวอังคาร จู่ๆก็ได้มีเสียงดังมาจากชั้นล่างของตัวบ้าน ทีแรกทั้งสองคนก็ไม่ได้สนใจ แต่ไม่กี่วินาทีต่อมา จู่ๆเสียงที่ว่าก็กลายเป็นเสียงแผ่นดินไหว บ้านของพวกเขาสั่นไหวอย่างแรง จนข้าวของทางบ้านพังพินาศจูลี่กับเดนนิสพอเห็นว่าแผ่นดินไหวจริงๆ พวกเขาก็รีบใส่เสื้อผ้าเข้าไปหาลูกทั้งสองคน เช้าวันต่อมาหลังจากเหตุการณ์สงบลงแล้ว เดนนิสก็ได้เรียกให้จูรี่มาดูภาพที่ถ่ายเอาไว้เมื่อคืน ในภาพวิดีโอมันมีอะไรแปลกๆด้วย พอจูรี่เดินมาดู ภาพที่เดนนิสชี้ให้จูรี่ดูนั้น มันก็คือฝุ่นควันแปลกๆ ฝุ่นควันพวกนี้มันลอยตัวคล้ายกับรูปร่างของมนุษย์ แต่ว่าจูรี่ก็ไม่คิดแบบนั้น เพราะดูยังไงมันก็เป็นแค่ฝุ่นธรรมดา ฉันว่าทางที่ดีคุณรีบลบวิดีโอนี้ทิ้งไปเลยจะดีกว่า เพราะมันมีภาพที่ทั้งสองคนกำลังขึ้นยานอวกาศกันด้วย หลังจากจูลี่ออกไปจากห้อง เพื่อนร่วมงานของเดนนิสที่มีชื่อว่าแรนดี้ก็ได้เข้ามาหาที่บ้าน เดนนิสมันก็เลยชี้ให้เพื่อนดูฝุ่นในวิดีโอ ที่มันดูคล้ายกับรูปร่างของมนุษย์มากๆ ฉันว่าบ้านหลังนี้มันต้องมีอะไรแปลกๆแน่ แล้วแถมเมื่อวานก่อน เดนนิสก็ยังได้ยินเสียงที่ไม่ทราบที่มาในห้องของเด็กๆอีกด้วย และจากเหตุผลนี้เองทำให้ในเวลาต่อมาเดนนิสนั้นก็เลยเอากล้องไปติดในห้องนอนของเด็กๆ ซึ่งตัวของเดนนิสก็ได้ให้เหตุผลกับพวกเด็กๆไปว่าที่น้ามาตั้งกล้องเอาไว้แบบนี้ ก็เพื่อว่าพวกเราจะได้เห็นอะไรที่มันแปลกประหลาด หลังจากตั้งกล้องในห้องของเด็กๆเสร็จ เดนนิสก็เอากล้องอีกตัวมาตั้งในห้องนอนของตัวเอง โดยเดนนิสก็ได้หันกล้องออกไปทางประตู ประตูที่พวกเขาทั้งสองคนต้องเปิดทิ้งเอาไว้ เพื่อว่าลูกๆจะเรียกหาหากมีเรื่องอะไรเกิดขึ้น 10 กันยายน ปี 1988 เวลา 01:42 น.ระหว่างที่ทุกคนเข้านอนกันไปหมดแล้ว จู่ๆก็มีเสียงบานประตูในห้องเก็บของเด็กๆถูกเปิดออกมา ตามด้วยเสียงคลื่นวิทยุแทรกเข้ามาในห้อง ไม่นานนักน้องคิตตี้ก็ได้ลุกขึ้นมายืนคุยที่หน้าตัวกล้อง คิตตี้บอกกับใครบางคนให้อยู่เงียบๆ เพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเคที่จะตื่นขึ้นมาได้ยิน พอพูดจบคิตตี้ก็ได้เดินกลับไปนอนเช้าวันต่อมาหลังจากเดนนิสได้เห็นภาพในกล้อง เดนนิสก็เข้าไปถามคริตตี้ว่าหนูคุยกับใครอยู่ คริตตี้พอโดนถามก็ตอบเพียงแค่ว่าเขาชื่อโทบี้ เมื่อคืนหนูคุยกับเพื่อนของหนูที่มีชื่อว่าโทบี้จริงๆ เดนนิสพอได้ยินคำตอบของคริตตี้เขาก็รู้สึกงงมากๆจากนั้นเดนนิสก็เอาเรื่องนี้ไปบอกกับจูรี่ แต่จูรี่ก็บอกว่าเด็กเล็กๆก็ชอบจินตนาการอะไรไปเรื่อยเปื่อย คุณอย่าไปถือสาอะไรกับพวกเธอเลยจะดีกว่า ฉากต่อมาตัดไปยังห้องทำงานของเดนนิส เดนนิสมันก็เรียกให้แรนดี้มาดูภาพที่เขาถ่ายเอาไว้ แรนดี้พอเห็นภาพเขาก็เริ่มรู้สึกแล้วว่า เรื่องนี้มันน่าสนใจมากจริงๆ จิตวิญญาณการเป็นช่างกล้องมันลุกโชนขึ้นมาแล้ว ระหว่างที่พวกเขาคุยกันอยู่นั้น จู่ๆก็ได้มีเสียงดังมาจากในตัวบ้าน เดนนิสพอได้ยินเสียงก็รีบให้แรนดี้ถือกล้องวิ่งตามมาดู เดนนิสวิ่งตามเสียงนั้นไปเรื่อยๆ จนเขาไปหยุดอยู่ตรงหน้าประตูตู้เสื้อผ้า แล้วพอเดนนิสเปิดประตูออกมา จูลี่ที่สวมหน้ากากผีอยู่ก็โผล่ออกมา jump scare เล่นเอาเดนนิสแทบหัวใจวายตาย 3 วันต่อมาณวันที่ 14 กันยายนค่ำคืนนี้คริตตี้กับเคที่ก็ได้พากันไปกางเต็นท์นอนที่สวนหลังบ้านช่างเป็นกิจกรรมที่ดูแล้วน่าจะสนุกน่าดูและเมื่อเวลาล่วงเลยจนมาถึงเวลา 3:27 น.จู่ๆก็ได้มีเสียงคนเดินไปเดินมาตามด้วยหลอดไฟที่มันเปิดปิดได้เองเสียงฝ่าเท้าของคนเดินเสียดสีกับพื้นกระทั่งจูรี่ได้ตื่นขึ้นมาได้ยินเสียงพวกนั้นเธอจึงรีบปลุกเดนนิสให้ตื่นเผื่อว่าพวกเด็กๆจะกลับเข้ามานอนในบ้านแล้วก็ได้แต่พอเดนนิสเข้าไปหาเด็กๆที่ห้องปรากฏว่าในห้องนี้ก็ไม่มีใครอยู่เลยสักคนส่วนด้านจูลี่ที่อยู่คนเดียวเธอก็ไม่ทันสังเกตเลยว่าประตูด้านหลังของเธอนั้นมันกำลังเปิดปิดได้เองไม่นานจากนั้นเดนนิสก็วิ่งเข้ามาหยิบกล้องแล้วลงไปหาเด็กๆแต่พอพวกเขาจะเปิดประตูออกไปที่สวนลูกบิดประตูมันก็ดันโดนล็อกจากข้างในจูลี่พอเห็นว่าลูกบิดมันโดนล็อกอยู่เธอก็งงมากเพราะว่าฉันไม่ได้เป็นคนล็อกมันแน่ๆแล้วพอเปิดเต็นท์เข้าไปหาเด็กๆเคที่กับคริตตี้พวกเธอก็ยังปลอดภัยกันดีช่วงบ่ายวันต่อมาคุณยายก็ได้เข้ามาคุยกับจูรี่คุณยายบอกว่าเดนนิสไม่เหมาะที่จะเป็นพ่อของคนเพราะเขาไม่มีงานทำแถมยังไม่คิดจะทำอะไรอีกด้วยแต่ด้านจูรี่ก็บอกว่าเดนนิสนั้นเป็นคนดีเขาเข้ากับลูกของหนูได้และหนูเองก็รักเขามากด้วยส่วนด้านเดนนิสวันนี้เจ้าแรนดี้ก็ได้นำเครื่องมือมาให้เพิ่มเติมเพราะว่าอุปกรณ์ที่เดนนิสมีอยู่นั้นมันน้อยเกินไประหว่างที่กำลังช่วยขนของกันอยู่แรนดี้มันก็ได้พูดถึงเรื่องการเล่นเกมสยองบัดดี้แมรี่หากว่าเราพูดชื่อบัดดี้แมรี่3 ครั้งหน้ากระจกผีในบานกระจกมันก็จะสามารถออกมาหลอกเราได้สาวน้อยทั้งสองคนที่กำลังเล่นอยู่ข้างๆพอได้ยินพวกเธอก็เลยอยากลองเล่นเกมบัดดี้แมรี่กันบ้างแต่ว่าคุณนายจูรี่ผู้เป็นแม่เธอก็ห้ามลูกทั้งสองคนไว้อย่าทำตามเด็ดขาด ส่วนด้านเดนนิสกับแรนดี้ทั้งสองคนก็ได้ช่วยกันออกแบบกล้องให้มันจับภาพได้กว้างๆจนในที่สุดเดนนิสก็คิดออกซึ่งนั่นก็คือการเอากล้องไปติดกับพัดลมนั่นเองทีนี้เดนนิสก็จะสามารถจับภาพมุม 180 องศาได้ หลายชั่วโมงต่อมาวันที่ 17 กันยายน เวลา ตีสี่ 02 น.ในที่สุดสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อจู่ๆน้องคริตตี้วิ่งออกมาจากห้องนอน น้องขึ้นไปยืนบนโต๊ะกินข้าว กล้องตัวล่างที่เดนนิสเพิ่งติดเอาไว้ ก็ดันจับภาพได้แค่บางส่วน 1 นาทีต่อจากนั้น คริตตี้ก็วิ่งไปวิ่งมาทั่วทางบ้าน เหมือนว่าน้องกำลังเล่นกับใครบางคน กระทั่งพี่สาวเคที่ตื่นขึ้นมาเห็น คริตตี้เธอก็เลยยอมกลับไปนอนที่เตียง เช้าวันต่อมาจูดี้ที่เหมือนจะได้เห็นวิดีโอของเดนนิสแล้ว ก็เลยขึ้นไปถามคริตตี้ว่าคืนที่ผ่านมาหนูวิ่งลงมาทำไม หรือว่าโทบี้เพื่อนของหนูบอกให้ทำใช่ไหม คริตตี้พอโดนถามก็บอกว่าไม่ใช่ ถ้าแม่อยากรู้เราก็ถามโทบี้ดูสิ เขายืนอยู่ข้างๆแม่นั่นไง จูลี่พอได้ยินแบบนี้ก็พยายามหันไปมอง แต่เธอก็ไม่สามารถมองเห็นโทบี้ได้ ตัดมาที่ฝั่งของเดนนิสวันนี้เดนนิสก็ได้อ่านหนังสือเกี่ยวกับตำนานปีศาจในหนังสือเขียนระบุว่าเด็กสามารถติดต่อกับวิญญาณได้พวกมันจะคอยกินความกลัวของเป้าหมายเป็นอาหารเป้าหมายที่พวกมันเลือกแล้วคนคนนั้นจะไม่สามารถสลัดมันออกไปได้ในเคสของคิตตี้เดนนิสก็ต้องเร่งหาให้ได้ว่าปีศาจตัวนี้มาเกาะคิตตี้ได้ยังไง เวลาเที่ยงคืน58นาทีแอดมินว่าไอ้กล้องหมุนๆของเดนนิสตอนนี้มันดูหลอนมากๆยิ่งในจังหวะที่มันหมุนช้าๆแล้วหันไปหันมามันชวนให้เรารู้สึกขนลุกมากจนแทบไม่กล้าดูกลับมาที่ตัวหนังพอถึงเวลา 1:00 น.จูรี่เธอก็เดินลงมาหาน้ำกินที่ห้องครัวจังหวะที่กล้องหันไปจับอีกทางหลอดไฟบนทางเดินมันก็แกว่งไปแกว่งมาไม่กี่วินาทีต่อจากนั้นไอ้หลอดไฟที่ว่ามันก็ตกลงมาที่พื้นแต่โชคดีมากที่มันไม่แตกเดนนิสเองพอได้ยินเสียงก็วิ่งลงมาดูเช้าวันต่อมาวันนี้เดนนิสก็ได้เข้ามานั่งเล่นกับคริตตี้เดนนิสพยายามถามเนียนๆว่าโทบี้อยากให้เธอทำอะไรคริตตี้พอโดนถามก็หันไปมองโทบี้ในอากาศคริตตี้บอกว่าโทบี้ไม่ให้หนูพูดเพราะมันเป็นความลับของเราหลังจากเดนนิสลงไปด้านล่างเคที่ก็เดินมาหยิบกล้องของเดนนิสมาถ่ายคริสตี้เคที่ล้อเรื่องเพื่อนในจินตนาการของน้องสาวว่ามันไม่มีอยู่จริงแต่ว่าคริสตี้ก็บอกมีสิโทบี้เขาอยู่ในห้องเก็บของตลอดหนูน้อยเคที่ที่ไม่เชื่อก็เลยเปิดประตูมุดเข้าไปดูเสี้ยววินาทีนั้นเองประตูมันก็ปิดขังเคที่เอาไว้ด้านในเคที่ร้องให้คริสตี้เปิดแต่คริสตี้ก็บอกว่าฉันไม่ได้ปิดไม่นานนักคุณแม่จูรี่ก็เดินเข้ามาถามว่าทะเลาะอะไรกันเคที่พอออกมาได้แล้วเธอก็พยายามจะฟ้องแม่แต่ตัวของคริสตี้ก็บอกว่าหนูไม่ได้เป็นคนปิดประตู หลายชั่วโมงต่อมาพอถึงเวลา 1:34 น.ค่ำคืนวันนี้พี่เลี้ยงเด็กลิซ่าก็ได้เข้ามาที่บ้านเนื่องจากว่าจูลี่กับเดนนิสจะออกไปดินเนอร์กันสักหน่อยลิซ่าที่รับหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงเด็กเธอก็คอยดูแลทั้งสองคนเป็นอย่างดีลิซ่าเล่นกับพวกเธอสารพัดอย่างทั้งเล่นจิ๊กซอว์ทั้งเล่นทายคำรวมถึงเล่นผีผ้าห่มแกล้งให้เด็กๆหัวเราะอีกด้วยจนกระทั่งทั้งสองคนเข้านอนลิซ่าเธอก็ลงไปอ่านหนังสือต่อที่ห้องครัวพอถึง 4:12 น.ในจังหวะที่ลิซ่ากำลังนั่งหันหลังอยู่นั้นจู่ๆผ้าคลุมสีขาวก็มายืนอยู่ด้านหลังของเธอแต่พอลิซ่าหันกลับมาผ้าคลุมผืนนั้นมันก็ดันไม่มีใครอยู่ด้านในลิซ่าเก็บผ้านั่นแล้วย่องขึ้นไปดูพวกเด็กๆแต่ปรากฏว่าเด็กๆก็ดันนอนอยู่ไม่มีใครลุกออกจากเตียงเลยสักคนลิซ่าพยายามเดินดูรอบๆห้องเพื่อหาว่ามันมีอะไรซ่อนอยู่ในนี้หรือเปล่าแล้วพอเธอเดินไปที่หน้าห้องเก็บของจู่ๆมันก็มีลมพัดกระแทกใส่ลิซ่าจนเธอต้องรีบวิ่งหนีออกจากบ้าน1 ชั่วโมงต่อมาลิซ่าก็รอจนจูลี่กลับมาถึงบ้านลิซ่ารีบรับเงินแล้ววิ่งออกไปทันทีโดยเธอก็ไม่คิดบอกเรื่องที่เกิดขึ้นให้ทั้งสองคนฟังเช้าวันต่อมาเดนนิสที่ได้เห็นภาพในกล้องวิดีโอ ก็ได้เรียกให้แรนดี้มาดูด้วยทั้งภาพผ้าคลุมสีขาวที่จู่ๆมันหายไปได้เองทั้งภาพลิซ่าโดนผีเป่าลมใส่หน้ากล้องชัดเจนแล้วว่าบ้านหลังนี้มันมีผีจริงๆแต่ขืนเอาคลิปนี้ไปให้จูลี่ดูเธอคงจะโกรธมากจนเธออาจจะยึดกล้องของเราไปเลยก็ได้ฉะนั้นอย่าเพิ่งให้จูลี่ดูจะดีกว่าหลายชั่วโมงต่อมาพอถึงเวลา 2:30 ค่ำคืนนี้น้องคริตตี้ก็ได้ลุกออกมาจากเตียงเธอเดินเข้ามาในห้องนอนของแม่น้องยืนค้างอยู่แบบนั้นนานเป็นชั่วโมงแล้วพอถึงเวลา 3:00 คริตตี้ก็เดินกลับขึ้นไปบนห้องน้องเดินไปพูดอยู่หน้าห้องเก็บของน้องบอกโทบี้ไปว่าฉันไม่อยากเล่นกับนายแล้ว เช้าวันต่อมาเดนนิสที่ขึ้นมาเก็บกล้องก็ได้เจอกับรอยขีดแปลกๆในห้องเก็บของซึ่งดูแล้วมันคล้ายกับสัญลักษณ์อะไรบางอย่างแล้วพอลงมาด้านล่างปรากฏว่าวันนี้คริตตี้ก็ไม่สบายทำให้เดนนิสกับจูลี่ต้องพาลูกไปโรงพยาบาลส่วนด้านเคที่เดนนิสก็จะตามแรนดี้ให้มาอยู่เป็นเพื่อนหลังจากทุกคนออกไปจากบ้านเคที่ก็ได้ชวนให้แรนดี้มาเล่นเกม Bloody Mary ด้วยกันเรามาเล่นกัน2คนดีกว่าห้ามบอกพ่อกับแม่เด็ดขาดแรนดี้เองแทนที่จะปฏิเสธไอหมอนี่ก็ดันยอมเล่นเกมไปด้วยแรกๆทั้งสองคนก็พยายามพูดคำว่า Bloody Mary อยู่หน้ากระจก3ครั้งแต่พอเปิดไฟมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นจนถึงครั้งที่2จู่ๆมันก็มีเสียงหึ่งๆดังไปทั่วทั้งห้องแล้วพอเคที่เปิดไฟปรากฏว่าที่หน้าท้องของแรนดี้มันก็มีรอยเล็บขูดอยู่เต็มไปหมดตามด้วยเสียงคนทุบประตูรัวกำปั้นใส่ทำให้ทั้งสองคนกลัวมากจนตัวสั่นไปหมดแล้วพอเปิดประตูออกมาดูข้าวของในห้องมันก็บินไปบินมาจนแรนดี้ต้องรีบกลับเข้าไปในห้องน้ำแล้วพอเปิดออกมาอีกรอบแรนดี้มันก็รีบเก็บข้าวเก็บของเอาไว้ที่เดิมแถมแรนดี้ยังขอร้องเคที่ว่าเธออย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกกับใครถ้าไม่อย่างนั้นฉันโดนพ่อกับแม่เธอด่าแน่ไม่นานนักพอเดนนิสกลับมาถึงบ้านแรนดี้มันก็ลงไปเก็บข้าวเก็บของส่วนตัวเพื่อออกไปจากที่นี่แต่ว่าเดนนิสก็พยายามจะถามเพื่อนว่านายจะไปไหนกันมันเกิดอะไรขึ้นนายบอกฉันก่อนแรนดี้พอโดนถามก็บอกว่าตอนนี้บ้านของแกมันอยู่ไม่ได้ถ้าแกอยากรู้มากนักล่ะก็ลองดูในกล้องสิทุกอย่างมันมีหมดแล้วและที่สำคัญแกควรเรียกให้จูรี่มาดูด้วยพอพูดจบแรนดี้ก็เดินออกไปจากบ้านส่วนตัวของเดนนิสหลังจากได้ดูคลิปที่แรนดี้ถ่ายเอาไว้เดนนิสมันก็เรียกให้จูรี่เข้ามาในห้องเดนนิสหยิบเอาข้อมูลเกี่ยวกับลัทธิแม่มดในอดีตมาคุยกับจูรี่สัญลักษณ์ที่เดนนิสเจอในห้องเก็บของของเด็กๆมันเหมือนกับในตำนานไม่มีผิดแต่ว่าจูรี่ก็ไม่เชื่อแถมเธอยังด่าเดนนิสไปอีกหนึ่งชุดใหญ่ส่วนด้านเดนนิสที่พูดยังไม่ทันจบเขาก็พยายามจะเปิดวิดีโอคลิปให้ดูเพื่อเป็นการยืนยันแต่ว่าตัวของจูรี่ก็ไม่สนใจ ตัดมาที่ฝั่งของเคที่ระหว่างที่น้องกำลังวิ่งไล่คิตตี้เพื่อพากันออกไปจากบ้านจู่ๆเคที่ก็วิ่งไปชนใส่กำแพงอากาศเคที่พอโดนผีหลอกอีกแล้วเธอก็เลยรีบวิ่งลงมาหาแม่จูลี่ที่กำลังเถียงกับเดนนิสอยู่พอดีเธอก็เลยโทษว่าทุกอย่างมันเป็นเพราะคุณคุณเอาแต่พูดเรื่องน่ากลัวก็เลยทำให้เด็กๆเป็นแบบนี้ไงล่ะขอร้องละเลิกพูดสักทีแล้วไอ้กล้องบ้านั่นก็ปิดมันไปซะ หลายชั่วโมงต่อมานะคืนวันที่ 14 23 กันยายนปี 1988 หลังจากทุกคนในบ้านเข้านอนกันหมดแล้วเดนนิสก็ได้ลงมาย้อนดูข่าวสมัยก่อนเพื่อหาข้อมูลเกี่ยวกับคดีที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนส่วนด้านจูลี่ที่นอนอยู่บนเตียงจู่ๆทีวีภายในห้องมันก็เปิดภาพซ่าๆขึ้นมาทำให้ตอนนี้จูลี่ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยสักอย่างตัดมาที่ฝั่งของสาวๆระหว่างที่น้องเคที่กำลังนอนหลับอยู่นั้นจู่ๆโทบี้เพื่อนของคริตตี้ก็เล่นดึงผ้าห่มออกมาจากนั้นมันก็ลากตัวเคที่ไปทั่วทั้งห้องคิตตี้พอเห็นว่าพี่สาวกำลังแย่เธอก็ตะโกนบอกให้โทบี้หยุดสักทีเดี๋ยวหนูจะยอมทำตามที่คุณบอกก็ได้ขอร้องละเลิกแกล้งเคที่ได้สักทีแล้วพอคริตตี้ยอมร่วมมือกับปีศาจชั่วทุกอย่างภายในบ้านมันก็กลับคืนสู่สภาพปกติแสดงว่าก่อนหน้านี้ปีศาจโทบี้มันต้องสั่งให้คริตตี้ทำอะไรบางอย่างแน่แต่ว่าคริตตี้ก็ไม่ยอมทำช่วงสายวันต่อมาจูรี่ก็ได้ตัดสินใจพาลูกๆไปเที่ยวหาคุณยายที่บ้านจูรี่ไม่อยากให้ลูกคิดถึงเรื่องผีพวกนี้อีกต่อไปแล้วแล้วพอจูรี่ลงมาเก็บของด้านล่างจู่ๆข้าวของในห้องมันก็หล่นมาจากเพดานจูรี่พอได้เจอเหตุการณ์ที่ไม่สามารถอธิบายได้ตัวของเธอก็เลยยอมเชื่อว่าบ้านหลังนี้มันมีผีจริงๆฉากต่อมาตัดมายังที่บ้านของคุณยายจูลี่กับเดนนิสก็ได้พาลูกทั้งสองคนเข้ามาหลบที่นี่ก่อนพวกเธอต้องอยู่แบบนี้ไปสักพักจนกว่าเรื่องราวบ้าๆนั่นมันจะหายไปหลายชั่วโมงต่อมาพอถึงเวลา 01:22 น.เดนนิสก็ได้สะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกครั้งเพราะเขาได้ยินเสียงคล้ายกับมีคนขับรถมาจอดที่หน้าบ้านตามด้วยเสียงเหมือนคนจำนวนมากกำลังเดินไปเดินมาเดนนิสพอรู้แบบนี้เขาก็เรียกให้จูลี่ตื่นพวกเราต้องรีบไปหาเด็กๆแต่พอทั้งสองคนเข้าไปในห้องนอนของเด็กๆปรากฏว่าในห้องก็ไม่มีใครอยู่คุณยายเองก็หายตัวไปด้วยเดนนิสมันก็เลยเดินแยกกับจูลี่ไปคนละทางเพราะบ้านของคุณยายมันกว้างมากๆช่วยกันหามันน่าจะไวกว่าแล้วพอลงไปถึงชั้นล่างเดนนิสมันก็ถึงกับขนลุกไปทั้งตัวเขาเดินไปเจอสัญลักษณ์แปลกๆที่อยู่บนผนังดูท่าแล้วคุณยายนี่แหละที่ไม่ปกติพอเดินออกมานอกตัวบ้านเดนนิสก็สัมผัสได้ว่ามันมีเสียงเล็ดลอดออกมาจากโกดังเก็บของแล้วพอเปิดประตูเข้าไปดู ปรากฏว่าภายในห้องนั้นก็มีคุณยายมากมายใส่ชุดสีดำทุกคนหันหน้ามามองเดนนิสเดนนิสพอเห็นเขาก็ตกใจกรีดร้องลั่นวิ่งกลับเข้ามาหาจูลี่ส่วนพวกคุณยายเหล่านั้นก็พากันมาล้อมตัวบ้านเอาไว้เพื่อกันไม่ให้เดนนิสออกมาได้ส่วนด้านเดนนิสพอเข้ามาในบ้านเดนนิสมันก็เดินไปเจอกับจูลี่ที่ตอนนี้เธอกำลังลอยตัวค้างอยู่ตรงบันไดเดนนิสพยายามเรียกให้จูลี่ตื่นแต่ว่าจูลี่ที่ตอนนี้ไม่มีสติแล้วเธอก็พุ่งตัวตกลงมาใส่เดนนิสเดนนิสพอโดนชนเขาก็ล้มหงายหลังตกลงมาจากบันไดแล้วจังหวะนั้นเองน้องคริตตี้ก็เดินมาพอดีเดนนิสมันก็เลยตั้งใจว่าจะพาตัวคิตตี้ไปซ่อนเพื่อไม่ให้คนเหล่านั้นหาเจอแต่ว่าปีศาจร้ายมันก็ไม่ปล่อยให้ทั้งคู่ได้หลบอย่างสงบสุขพวกมันพยายามปั่นประสาททั้งสองคนด้วยเสียงโหยหวนและเสียงทุบประตูไม่นานนักหลังจากเสียงร้องโหยหวนจบลงเดนนิสก็รีบพาคิตตี้ออกไปจากตัวบ้านแต่ว่ายังไม่ทันจะได้ออกไปไหนพวกคุณยายทั้งหลายก็พากันมายืนขวางไว้ที่สนามหญ้าเดนนิสมันก็เลยรีบพาคิตตี้กลับเข้ามาหลบในบ้านก่อนจังหวะนั้นเองเดนนิสก็หันไปเจอกับเคที่พอดีที่ตอนนี้น้องกำลังนั่งร้องไห้อยู่เดนนิสพอเห็นมันก็เลยเดินเข้าไปเรียกให้เคที่หันมาจังหวะนั้นเองตัวของเคที่ก็ได้หันกลับมาแยกเขี้ยวใส่เดนนิสแถมเธอยังใช้พลังผลักเดนนิสลอยไปติดกับผนังเดนนิสที่ยังไม่ตายเขาก็พยายามหาทางลุกขึ้นมาให้ได้แต่ว่าพอเงยหน้ามาอีกทีคุณยายแม่ของจูรี่หล่อนก็เดินเข้ามาหาเดนนิสเธอใช้พลังของปีศาจทำการบิดร่างกายของเดนนิสเป็นเครื่องปั่นแห้งกลายเป็นว่าเดนนิสที่พยายามหาความจริงมาตลอดเขาก็ดันมาโดนฆ่าซะได้ส่วนด้านคุณยายหลังจากจัดการไอ้ตัวเกะกะได้แล้วเธอก็เรียกเคที่และคิตตี้ให้กลับขึ้นไปนอนกลายเป็นว่าสิ่งที่เดนนิสคิดนั้นมันถูกต้องแล้วล่ะว่าพวกปีศาจชั่วมันมีกลุ่มแม่มดที่อยู่ข้างๆและนี่เองก็คือเรื่องราวของความจริงที่ได้เกิดขึ้นก่อนภาคที่1และภาคที่2ซึ่งจากเหตุผลที่กล่าวมาทั้งหมดนั่นก็หมายความว่าคุณยายแม่ของจูลี่เธอเองก็เป็นทาสของปีศาจเหมือนที่อาลีบอกในภาคที่2และคำสาปของพวกเธอมันก็ยังสามารถส่งต่อมายังหลานคนต่อๆไปได้อีกด้วยมันคือคำสาปที่แสนโหดร้ายซึ่งไม่มีใครรู้ว่ามันจะจบสิ้นวันใด แล้วเรื่องราวของ Paranormal Activity Reality ขนหัวลุกภาคที่ 3 ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ